สวัสดีครับอดิศรชาแนลแนว YouTube นะครับ วันนี้ก็มีสาระดีๆอีกเช่นเคยนะครับ ที่จะ นำมาฝากเพื่อนๆชาว YouTube มือใหม่นะครับ ก็มีเพื่อนๆนะครับถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ การทำช่อง YouTube สอง ช่องนะครับ แล้ว มีบัญชี Adsense บัญชีเดียว แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่า รายได้แต่ละช่องนั้นเท่าไหร่นะครับ ในเมื่อ เรามี Adsense บัญชีเดียว เหรียญต่างๆก็จะรวมเข้ากระเป๋าเดียวกัน เราจะรู้ได้อย่างไรนะครับ อันนี้เป็นคำถามนะครับจากช่อง ไอเป้ Channel นะครับ ก็ได้สอบถามเข้ามานะครับว่า เราจะรู้ได้อย่างไร ว่าเงินช่องไหนเป็นช่องไหนครับ ถ้ามีสองช่องนะครับ อันนี้ก็ วิธีการดูก็ถือว่าไม่ยากนะครับ อันนี้ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปรับชมเลยนะครับว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่าถ้าเกิดว่าเรามีสองช่องสามช่อง แต่ว่ามีบัญชี Adsense เดียวกันนะครับ เราสามารถที่จะดูยอดเงินของแต่ละช่องได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็เข้าไปที่แอป YouTube Studio ได้เลยนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปดูเหรียญของแต่ละช่องของเรานั่นเองนะครับ พอกดเข้ามานะครับก็จะเจอหน้าแรกนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่านะครับรายได้โดยประมาณของคุณนะครับ อาจจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ยี่สิบแปด วันล่าสุดนั่นเองนะครับ ถ้าเราจะดูอีกช่องหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดมีหลายๆช่องนะครับ เราก็กดตรงมุมขวาด้านบนนะครับ กดเข้ามาก็จะมีลักษณะนี้ให้เรากดตรง ขีดนะครับ ตรงข้างๆชื่อของช่องนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็กดเข้าไปเพื่อที่เราจะได้ เลือกเอาช่องที่เราต้องการดูยอดเหรียญนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะระบุไว้เป็นเพียงค่าประมาณการเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะขึ้นมาลักษณะอย่างนี้นะครับ เราจะเลือกเอาช่อง ที่เราต้องการดูยอดเหรียญนะครับ บางท่านบางคนอาจจะมีหลายๆช่องก็จะขึ้นมาเรียงเป็นโลโก้ลักษณะนี้เลยนะครับ ก็เลือกเอาช่องที่เราต้องการ ที่จะดูยอดเหรียญนะครับ หรือท่านต้องการที่จะแก้ไขอะไรก็ สามารถเลือกช่องนั้นได้เลยครับผม หรืออีกกรณีหนึ่งนะครับ ถ้าเราอยากจะดูเหรียญย้อนหลังนะครับ เจ็ดวัน ยี่สิบแปด วัน หรือ ปีหนึ่งตลอดอายุนะครับ เราก็สามารถกดตรงที่เพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อที่จะเข้าไปดูยอดเหรียญ ย้อนหลังของแต่ละช่องของเรานั่นเอง พอกดเข้ามานะครับ ก็จะมีหน้าตาลักษณะอย่างนี้ เราจะเห็นคำว่ารายได้ตรงขวามือในแถบด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็กดเข้าไปนะครับ ตรงคำว่ารายได้ได้เลยนะครับ พอกดเข้ามานะครับ ก็คลิก ตรงคำว่ารายได้โดยประมาณของคุณตรงนี้นะครับ ให้เรากดคลิกเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะได้ ดูย้อนหลังนะครับว่า แต่ละ เดือนหรือว่า แต่ละปีหรือแต่ละสัปดาห์นะครับ มียอดเหรียญเท่าไหร่นะครับ มันจะขึ้นมาลักษณะอย่างนี้เราตอนนี้เป็น ยี่สิบแปด วันล่าสุดนะครับ เราก็ กดตรงปุ่มตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเลือกดูนะครับ ย้อนหลังว่าเราจะดู เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็น เจ็ด วัน ยี่สิบแปด วัน เก้าสิบ วัน สามร้อยหกสิบห้า วัน หรือว่าตลอดอายุนะครับ เราก็สามารถ กดดูยอดเหรียญของเราได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่า เป็นเรื่องง่ายเลยทีเดียวนะครับสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้นั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการ ดูว่า รายได้แต่ละช่องของเรานั้นนะครับ มีจำนวนเท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถดูได้ใน แอป YouTube Studio นะครับ แต่ก็ก็ต้องขอบอกนะครับว่า ในแอป YouTube Studio นั้นเป็นเพียงแค่ค่าประมาณการเท่านั้นนะครับ ซึ่งรายได้ต่างๆ ถ้าเกิดว่าเรามีหลายช่องนะครับ สมัครหรือรวมเข้าในบัญชี Adsense เดียวกันนะครับ เราก็เข้าไปดูที่หลังบ้านนะครับ เพื่อจะ ดูว่า รายได้ของเรานั้นเท่าไหร่นะครับ ซึ่งใน Adsense นะครับจะเป็นกระเป๋าเดียว ที่เรามีหลายๆช่องแล้วเรามาผูกรวมกันนะครับ ตังก็จะ เข้าไปรวมในกระเป๋านั้นนะครับซึ่งก็จะเป็นรายได้ที่ถือว่าเขา สรุปแน่นอนมาแล้วนะครับในตรงนั้นนะครับ แต่ว่าใน YouTube Studio ก็เป็นเพียงแค่ประมาณการนะครับว่าดูรายได้ของแต่ละช่องว่ามีเท่าไหร่เท่าไหร่นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คงจะเป็นการ ตอบคำถามนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สงสัยนะครับ หวังว่าก็คงจะได้รับประโยชน์นะครับจากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับมีข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับ YouTube ก็สามารถ สอบถามเข้ามาในคอมเมนต์นะครับหรือในช่องทางอื่นๆนะครับที่ผมฝากไว้ใต้คลิปแต่ละคลิปนะครับ ก็สามารถ เข้าไปดูแล้วก็มาสอบถามกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับผม
อย่าลืมกด subscribe และก็ กดกระดิ่ง ชอบกดไลค์ใช่กด love ให้กับช่องอดิศรชาแนลด้วยนะครับ